เขียว
นี่ครับโอ้โหหมัดกับแข้งหมัดกับแข้งมาโอ้ มาเมื่อกี้ไม่มีติดการ์ดนี่โอ้ศอกมาอีก มาเขาบอกน้ำเงินโดนแล้วทนได้ครับแล้วตอนนี้กำลังเปิดเกมชวนทะเลาะชวนหาเรื่อง
แต่ว่าไม่สนนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปเดินต่อยหมัดอย่างเดียวเจเจก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่หนีนะครับชกกันใกล้ๆนี่แหละครับออกซ้ายออกขวาไปไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
พยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับเพราะว่าพี่น้องแฟนมวยบนล็อกบอกว่าเพชรภูเขียวครับเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงเพื่อชัยชนะครับขอให้เปี้ยงเดียวครับว่าเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยครับอ้าวยังเหวี่ยงไปต่อยหมัดฟันศอกครับถ้าโดนเต็มๆนี่อะไรก็เป็นไปได้ตอนนี้เริ่มจะโดนเหมือนกันครับ
นี่ครับเพชรภูเขียวไม่เขาก็เล้าแล้วครับ มาโอ้โหแต่ว่าเจเจครับแม่พอได้เปรียบปุ๊บ